ครับผม โอ้ เก็บของกันแล้วครับ เก็บของกันแล้ว เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ยกเลิกนะครับบ่ได้เล่นเนาะครับเนาะ เก็บของกันแล้ว เนี่ยนะครับ ใกล้สิถึงเวลาไล่ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มา บอก บ่ให้เล่นครับ เพิ่นบ่ให้เล่น ก็เลยต้องได้หยุดไปครับ เฮาสิฝืนเล่นก็บ่ได้ นะครับ ฝ่ายปกครองเพิ่นบ่ เพิ่นบ่อนุญาตให้เล่นครับ ก็เลยต้องได้หยุดครับ
สอดสื่อหนึ่งเข้าเฮ็ดได้บ่
นี่ครับ
สื่อไปแทนเฮาถัดมา
ก็พร้อม
ได้ แล้วจะมาทัด
พร้อมสิเล่นแล้วครับเมื่อกี้พร้อมสิเล่นแล้ว นี่แหละครับ ก็เลยต้องได้เก็บของ บ่ว่าจะเป็นเวที เครื่องเสียงนักดนตรีต้องได้เก็บของเบิดครับ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องลุงชาแนลนะคะพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่า
ครับ
บ่ได้แสดงพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบอ่าอ่ารอบที่สิบห้านะคะ เราไม่ได้แสดงนะคะ เพราะว่า
อืม
เหตุการณ์เกิดจากว่าก็เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้แสดงนะคะ คือ
เจ้าหน้าที่บ่ให้แสดง
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจสอบเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่ให้เล่นนะคะ เพราะว่ามาตรการโควิดนะคะป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่าเพิ่นอ่าอ่าเพิ่นว่า กะ กลัวกลัวแบบว่า แบบคือยังอ่าจำนวนประชากรในอ่าวงเฮามันก็หลาย ก็เลยแบบว่า
นี่ครับ
กลัวมันแออัดกันอะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นมาตรการของทางรัฐเพิ่นพร้อมนะคะอ่า มาตรการทางบ้านเมืองด้วยนะคะว่า
เนี่ยคือ
อ่าต้องห่างกันนะคะ
ฝ่ายสตูดิโอครับบ่าวผู้ไทยก็ต้องได้เก็บหมดนะครับ เตรียมพร้อมสิเล่นแล้วครับเมื่อกี้นี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาก็ต้องได้ เลิกไป เพิ่นบ่อนุญาตให้เล่นครับ เห็นแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือว่า เตรียมฉากการแสดงด้วยครับเด้อนี่ตัวนี้เตรียมฉากการแสดงนี่ครับสวยงามบ่ครับนี่ เห็นครับ แต่ว่าบ่ได้แสดงครับ <laughs> เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่อนุญาตครับก็เลยต้องได้หยุดไป กะทันหันที่ไม่คาดคิด นี่นะครับ จนสิฮอดถึงเวลาเล่นนะครับ ก็เลย เพิ่นสั่งเลิกสั่งบ่ให้บ่ให้เล่นเลยตอนเพิ่นมาก็ยังบ่ทันได้ใช้เสียงหยัง นี่ครับ ต้องรอเวลาว่า นี่ล่ะเวลาสิทำการแสดงไลฟ์สด นี่ครับ
อ่าข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในที่จะเป็นจั่งใดไปหา
อืม ที่สวยงามนะครับเนาะ
แม่ยุ่ยนะคะโอเคค่ะไปกันเลยค่ะ อะไรเวลาหาแล้วเนี่ย
ครับ โอ้
ดีค่ะ เอา
ได้หลายแต่ว่า
อันนี้น้องตัวเล็กจ้าสวัสดี
เป็นรอบรอบหน้า
ได้รื้อของครับ
น้องตัวเล็ก ทีละคนกับแตงโตเรียบร้อยนะคะ
โอ
เพราะว่ามาลัยที่แฟนคลับฝากมาก็เยอะนะคะแต่ว่าเขาจะเก็บของอื่น
้ เพิ่นก็ บ่มาบอกแต่มื้อวานมื้อก่อนเนาะครับเนาะ ก็ยังสิบ่ได้ตั้งเนาะครับเนาะ
นะ
เพิ่นก็ต้องรอ ให้ รอให้เราเกือบถึงเวลาการแสดงเพิ่นจั่งมาบอกเนาะครับเนาะ อืม นี่ล่ะครับ
เตรียมแบบ
เตรียมฉากแบบสวยงามเลยครับนี่
ไม่น่าสิเกิดแบบนี้ขึ้นเลยนะคะ บอสจัดเต็มมากเลยค่ะ
ก็ รอเบิ่ง
จัดหนักจัด
ว่าเพิ่นสิปลดล็อกมื้อใดก็จั่งสิเล่นได้นะครับบัดนี้
แต่ทำไม
บ่รู้ว่าจักสิโดนปานใดยังบ่ทัน บ่ทันรู้ครับ เพราะช่วงนี้เพิ่นต้องสั่งปิดก่อน เขตนี้ต้องสั่งปิดก่อนบ่ให้มีทำการชุมนุมการนี่ล่ะครับ แสดงไว้กลุ่มปิด นี่ล่ะครับ กำลังเก็บของกัน พวก นี่ครับ พวกเวทีจานสัน จานสันก็มานอนอยู่นี่สองคืนแล้วครับ มานอนท่า มาตั้งเวทีท่านี่ นี่ครับ โอ้ น่าเสียดายเนาะครับเนาะ น่าเสียดายเลย จัดฉากไว้อย่างงามเลยครับนี่ นี่ครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม จะคนอยู่หัว มีทุกหมอง
เหตุบ่คาดคิดเนาะ เพิ่นบ่อนุญาตเราก็เล่นไปบ่ได้ครับ เล่นไปก็ผิดกฎหมายอีหลีนะครับ มันเป็น อันนี้เคอร์ฟิวครับ เล่นบ่ได้อีหลีครับ คันเพิ่นห้ามก็ต้องหยุด เราสิฝืนเล่นไปก็บ่ได้ ผิดเพิ่นครับ ต้องได้หยุดไป
จ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะคะ
นะครับ
เจอกันคลิปหน้า ฝากฝากกดไลค์กดแชร์
เออ ผมก็มาอยู่สองคืนสามคืนแล้วครับ ผมก็ดี
ขอบคุณ
<laughs> เอ้ย ก็มาเตรียมการท่าเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ นี่ครับ เพิ่น
จะไล่เอฟซีเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน
มีฉากครับโอ้ฉากก็ยังสวยงามเลยครับ อืมฉาก สิแสดงคืนนี้ครับนี่ แต่ว่าบ่ได้แสดงนี่ครับ สิจัดฉากนี่ สวยงามเลยครับ
ย่างขึ้นไปถ้าเรือสายเลย
นี่ครับ
ได้ครับ
นักดนตรีเพิ่นก็เก็บของ เรียบร้อย ตั้งแต่เครื่องเสียงเวที ของอาจารย์สัน แล้วก็ต้องได้รื้อแล้วก็ สงสัยต้องได้เอารถมาใส่แล้วรอบนี้คิดว่า ม้วนโครงเหล็กโครงหยังนี่บ่ฮู้ว่า เพิ่นต้องเอาไปทาสีใหม่นะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดให้ยามใดมันดอกครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดให้เล่นยามใดเปิดปลดล็อกให้ยามใด นี่ครับ อ่ะ บ่ว่าจะอาจารย์เหียนแผนกไฟครับแผนกจอ แอล อี ดี นี่นะครับอาจารย์เหียน นี่ของพ่อใหญ่สมานหงสานะครับเนาะเป็น แผนกเป็นส่วนเป็นส่วนไป นี่คือ คือไฟนี่ก็ต่างหากครับนี่ไฟจอ แอล อี ดี หรืออิหยังเนี่ยผมก็อ่านบ่ถูก นะครับ อืม โอ้น่าเสียดายเนาะครับเนาะน่าเสียดายเลย เหตุ บ่ เกิดบ่คาดคิดเนาะครับเนาะ บ่คาดคิดเลยว่า นะครับ โอ้ ต้องได้ม้างออกเบิดนะครับเวที กางแล้วติดไฟเรียบร้อยพร้อมเล่นครับ พร้อมเล่นแล้ว น่าเสียดายครับ ครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์เด้อครับเด้อ ผมก็สิได้ขอ ปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่ ครับฝาก ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์ อย่าข้ามโฆษณานะครับเด้อขอบคุณผู้ที่ไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศแสงทองฟินแลนด์นะครับเด้อ ครับผมบ๊ายบายครับ